หนึ่ง อดทนต่อความเจ็บใจต่างๆ อันเกิดขึ้นเพราะความกระทบกระทั่งจากผู้อื่นหนึ่ง อดทนต่อทุกขเวทนา ในเวลามีพยาธิทุกข์ต่างๆเข้าครอบงำหนึ่ง หรือจะกล่าวอีกนัยหนึ่งได้ว่า อดทนต่อทุกข์อันเป็นที่ตั้งแห่งความอดทนและมีอยู่สองอย่าง คือเห็นโลกนี้ไม่มีอะไรสูญ แม้คนและสัตว์ที่ตายก็คือร่างกายเท่านั้น ส่วนเจตภูตเป็นของไม่สูญ จะต้องถือปฏิสนธิในกำเนิดอื่นต่อไป
รักขันตุอโรคเยนะ บทสวดอภิณหปัจจเวกขณะหากเป็นหนึ่งให้สวดว่า อนัตติตา ชราธัมโมมหิชราอนัตติโต เรามีความแก่ชราเป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความแก่ชราไปได้